สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูระดับอนุบาลสองกับกิจกรรม ภาษาไทยแสนสนุกค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระตัวใหม่กันค่ะ ซึ่งสระตัวนี้นะคะเป็นสระเดี่ยว เวลายืนอยู่คนเดียวก็จะยืนอยู่ขาเดียว เอ๊ะเด็กๆลองคิดสิคะว่าสระตัวนี้เป็นสระอะไร ใช่แล้วค่ะ สระตัวนี้คือสระเอนั่นเองค่ะ อันนี้คือหน้าตาของเจ้าสระเอนะคะ อันนี้คือขีดแทนพยัญชนะนั่นเองค่ะ เวลาเจ้าพยัญชนะมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ขีดตรงนี้ก็จะหายไปค่ะ ส่วนสระเอเป็นสระเดี่ยว เสียงยาว เวลาออกเสียง เราจะออกเสียงว่า เอ เด็กๆลองออกเสียงพร้อมๆกับคุณครูดูสิคะ เอ
เอ
เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฝึกอ่านคำที่ผสมสระเอพร้อมๆกันค่ะ
เด็กๆพร้อมที่จะอ่านคำที่ผสมกับสระเอหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ หอหีบ ออกเสียงว่าหอ หอ เอ เห อ่านว่า เห ขอไข่ ออกเสียงว่าขอ ขอ เอ เข อ่านว่า เข งองู ออกเสียงว่างอ งอ เอ เง อ่านว่า เง ตอเต่า ออกเสียงว่าตอ ตอ เอ เต อ่านว่า เต ตัวสุดท้าย สอเสือ ออกเสียงว่าสอ สอ เอ เส อ่านว่าเส ต่อไปค่ะ คอควาย ออกเสียงว่าคอ คอ เอ เค อ่านว่าเค จอจาน ออกเสียงว่าจอ จอ เอ เจ อ่านว่าเจ ทอทหาร อ่านว่าทอ ทอ เอ เท อ่านว่าเท พอพานออกเสียงว่าพอ พอ เอ เพ อ่านว่าเพ ออ่าง ออกเสียงว่าอ อ เอ เอ อ่านว่าเอ เมื่อเด็กๆได้ฝึกอ่านไปพร้อมๆกันกับคุณครูแล้ว วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกอ่านมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ
เก อ่านว่า กอเอเก เจ อ่านว่า จอเอเจ เต อ่านว่า ตอเอเต เอ อ่านว่า อเอเอ เป อ่านว่า ปอเอเป เท อ่านว่า ทอเอเท เข อ่านว่า ขอเอเข เส อ่านว่า สอเอเส เฉ อ่านว่า ฉอเอเฉ เถ อ่านว่า ถอเอเถ เท อ่านว่า ทอเอเท เม อ่านว่า มอเอเม เซ อ่านว่า ซอเอเซ เพ อ่านว่า พอเอเพ เว อ่านว่า วอเอเว เค อ่านว่า คอเอเค
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็อย่าลืมหมั่นทบทวนบ่อยๆนะคะ อย่างสม่ำเสมอ คุณครูก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอที่เด็กๆอ่านนะคะ หรือว่าฝึกอ่านกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มของเรา ให้คุณครูและเพื่อนๆรับชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้า สวัสดีค่ะ